วันมหาปวารณา วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของการอยู่จำพรรษาร่วมกัน เราจะต้องรักษาอีกหนึ่งราตรีนะจ๊ะ จะไปค้างคืนที่ไหนยังไม่ได้ จนกว่าจะได้ อรุณวันพรุ่งนี้ เพราะว่าในปฏิทินก็จะเขียนว่าเป็นวันออกพรรษา แต่จริงๆแล้วเป็นวันสุดท้ายของพรรษา วันมหาปวารณา ที่ เราได้กล่าวคำปวารณาไว้ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย พอที่จะเข้าใจอย่างง่ายๆก็คือ เราภาวนาซึ่งกันและกันว่า ถ้าหากว่าเพื่อนสหธรรมิกรูปใด ได้เห็นได้ยิน หรือสงสัย ว่าเรานั้นน่ะ ประพฤติยังไม่ถูกต้องตามธรรมวินัย จะเป็นเหตุให้ ทำพระนิพพานให้แจ้งได้ยากหรือไปสู่นิพพานได้ช้านั่นน่ะ ก็จะ อาศัย ความรักและปรารถนาดี แนะนำ ตักเตือนเรา เพื่อให้ เราได้ ประพฤติถูกต้องตามธรรมวินัย จะได้ไป สู่พระนิพพานได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็อย่างง่ายได้ ที่ต้องภาวนากันอย่างนี้นะ ก็เพราะว่า ปกติของปุถุชน มันยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ พูดง่ายๆมันยังมีมานะทิฏฐิ ยังมีความดื้อถือตัวอยู่ในใจ ถ้าหากว่า ไม่ได้มาภาวนาไว้ ว่าให้แนะนำตักเตือนได้ ในข้อที่ได้เห็นได้ยินหรือสงสัยนั่น มันยากที่จะรับ มันจะหงุดหงิดจะขัดเคืองใจ จึงได้ภาวนาเอาไว้เพื่อให้โอกาส กับเพื่อนสหธรรมิก ได้มาแนะนำมาตักเตือนเรา เราก็จะได้ประพฤติได้ถูกต้อง ตามธรรมวินัย จะได้มาบรรลุวัตถุประสงค์ของการได้ เข้ามาบวชกัน ในคราวนี้ การอยู่จำพรรษา ร่วมกันภายในพรรษานี้ เราจะเห็นได้ว่า มันไม่นานเลย ในการผ่านกันไปแต่ละวันแต่ละคืน เดี๋ยววันเดี๋ยวคืน เผลอประเดี๋ยวเดียวก็มาถึงวันสุดท้ายของพรรษานี้แล้ว การมาบวชในคราวนี้เนี่ย ของพวกเราเนี่ย หมายถึง พระนวกะที่เข้ามาบวชใหม่เนี่ย แล้วก็รวมถึง ภิกษุเก่าด้วย ว่าการบวชเรามีวัตถุประสงค์เพียงประการเดียวคือการทำพระนิพพานให้แจ้ง รองลงมาคือแสวงบุญแล้วก็สร้างบารมี มาชำระกายวาจาใจเราให้มันสะอาดให้บริสุทธิ์ จะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปนิพพานได้ หรืออย่างน้อยก็มาเติมบุญเติมบารมี ให้เรามีอุปนิสัยปัจจัยที่จะไปพระนิพพาน นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆเลย เป็นเรื่องที่สำคัญและยิ่งใหญ่ เพราะว่าเพศสมณะนี้เนี่ย เป็นเพศที่ เป็นอสาธารณะ ไม่ใช่ทั่วๆไป แต่ว่าเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น ที่สั่งสมบุญกันมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาส ทำบุญกันต่อเนื่องในพระพุทธศาสนา ได้ยินได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อน หรือพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เกิดกุศลศรัทธา สั่งสมบุญบารมีกันเรื่อยมา ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น จึงเข้าใจ แจ่มแจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในระดับหนึ่ง ว่าชีวิตในสังสารวัฏนั้นน่ะ เป็นชีวิตที่ มีแต่ความทุกข์ทรมาน มันไม่แน่ไม่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ายังตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ ยังเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารเขา ซึ่งเขาเอาความโลภความโกรธความหลงนั้นเข้ามาบังคับบัญชา เพราะฉะนั้นชีวิตจึงมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา เพราะความขึ้นลงอีตรงนี้แล้วมันอันตราย เนื่องจากชีวิตนั้นน่ะ มีอบายทุคติวินิบาตนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มารองรับอยู่ ซึ่ง เราและใครก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อได้เห็นภัยในวัฏสงสารอย่างนี้ จึงสั่งสมบารมีเรื่อยมา ตั้งแต่บวชช่วงสั้นๆจนกระทั่งบวชได้ยาวขึ้น เมื่อถึงจุดอิ่มตัวในเพศของคฤหัสถ์แล้ว ก็เข้ามาสู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา บวชเป็นสมณะ มาเป็นพระภิกษุ สมณเณรในพระพุทธศาสนา เมื่อเรามาบวชอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยจึงได้ชื่อว่าเป็นอสาธารณะ เป็นเพศอันอุดมไม่ทั่วไป สำหรับใครๆที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะว่ามันอยู่ยาก ถ้าหากว่าไม่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน เนื่องจากว่ามันมี พระธรรมวินัยเนี่ยเป็นกรอบ ที่ล้อมเราอยู่ ว่าเราจะทำผิดแผกแตกต่างจากกรอบนี้มันไม่ได้ มันมีโทษมันมีภัยที่รองรับอยู่ แต่ว่ากรอบของพระธรรมวินัยนี้เนี่ย มีเอาไว้สำหรับเป็นลู่ชีวิตที่จะประคับประคองให้ไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ถ้าเรามีเป้าหมายที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง การสู่ในกรอบหรืออยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยนี้เนี่ย มันก็เหมือนไม่ได้อยู่คือมันไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัดหรือคับแคบ ตรงกันข้าม กับมีความรู้สึกว่าเป็นสุข สุขกายสุขใจ เบากายเบาใจเนี่ย เราได้ปลดเครื่องพันธนาการของชีวิตออกไปเนี่ย เหลือแต่กายวาจาใจของเราเนี่ยที่เราจะต้องคอยดูแลประคับประคอง ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็เดินทางเข้าไปสู่ภายใน เพื่อจะได้เข้าไปถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นแก่นของชีวิต ที่จะทำให้เราสามารถ อยู่อย่างมีความสุขอย่างแท้จริง เป็นอิสระเป็นความสุขที่กว้างขวาง ที่ไม่มีขอบเขต และก็ไม่มีความสุขใดๆที่จะมาเทียบได้ จนกระทั่งเมื่อใครเข้าถึงแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือความสุขประเภทที่ว่า พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่ทราบว่าจะอธิบายกันอย่างไร และพระรัตนตรัยในตัวนี้แหละ จะเป็นอุปกรณ์ให้เราได้ศึกษาวิชาสาม คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณหรือความรู้เป็นเหตุให้เราเนี่ยระลึกชาติได้ รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตว่า ชีวิตไม่ใช่แค่เกิด ครั้งเดียวตายครั้งเดียว หรือเกิดครั้งเดียวตายแล้วสูญ แต่ว่าเราได้ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมายาวนาน นับครั้งไม่ถ้วน จะเห็นชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลงของเราตลอดเวลา ว่าช่วงใดชาติไหนของชีวิต เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ชาตินั้นและชาติถัดมาชีวิตก็สูงส่ง แต่ชาติไหนตรงกันข้าม ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่สั่งสมกุศลธรรม ชาตินั้นและชาติถัดมาก็ตกต่ำ เราจะเห็นการขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ เห็นชีวิตของเราที่อยู่ไปอยู่ในอบายนั่นมีความทุกข์ ทุกข์ทรมานมาก ตั้งแต่ไม่มีเวลาว่างเว้นแต่ความทรมาน จนกระทั่งมีช่วงสั้นๆที่ว่างเว้น นิดหน่อยคือตายเกิดตายเกิด กระทั่งเรื่อยมาเลย กว่าจะมาถึงความเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนชีวิตที่ว่าเป็นสุขที่ยาวนานนั้นก็ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ไม่แน่นอน อีกทั้งก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แม้จะเป็นความสุขในเทวโลกก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย พระรัตนตรัยในตัวก็จะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เมื่อเห็นชีวิตอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจชีวิตของ เพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะเห็นกฎแห่งกรรมที่กระทำหน้าที่ โดยไม่เว้น ใครแม้แต่เพียงคนเดียว ว่าประกอบกรรมชนิดนี้จะต้องไปสู่ภพนั้นภพนี้ เสวยวิบากกันอย่างไรมันก็เห็นกันตลอด ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัด ความผูกพันความยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของ แม้แต่ภพภูมิ มันอยากจะหลุดพ้นจากภพนี้ ใจมันก็จะหลุดล่อนบริสุทธิ์หยุดนิ่ง แล้วก็ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เพื่อไปสู่กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหันต์เป็นพระอรหันต์ เพศแห่งนักบวชนี้เป็นเพศที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในการทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะว่าเราปลอดกังวล จากเรื่องการครองเรือน จากการทำมาหากิน เรามีสิ่งที่จำเป็นแค่บริขารแปด เวลาที่เหลืออยู่นั้น เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ ทำกายวาจาใจของเราให้มันสะอาดให้มันบริสุทธิ์ ให้มันหยุดให้มันนิ่งให้มันดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เพื่อศึกษาความรู้ภายในที่ เป็นความรู้ยิ่งเรียน มันก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งเรียนยิ่งสว่าง ยิ่งใสขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งมีพลังในการที่จะทำความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป แตกต่างจากความรู้ในทางโลก ยิ่งเรียนยิ่งมืด ยิ่งเรียนยิ่งคับแคบ ยิ่งเห็นแก่ตัว วนเวียนกันอยู่ในภพกันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลูกทุกคนพึงปิติ ดีใจ ที่เราได้ มาบวช กันในคราวนี้ ว่าสิ่งที่เราได้กระทำนั้นถูกหลักวิชาของบัณฑิตนักปราชญ์ในการก่อน บุญนี้จะเกิดขึ้นกับเรา และ โยมพ่อโยมแม่ บรรพบุรุษหมู่ญาติตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายไปด้วย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพรรษา เราได้ปวารณากันแล้ว ก็ขอให้ ทำอย่างที่เราได้ตั้งใจปวารณา อย่าเป็นเพียงทำตามธรรมเนียม พอถึงวันมหาปวารณาแล้วก็มาปวารณากันตามธรรมเนียม แต่ว่า พอหลังจากวันนี้ไปแล้ว เพื่อนสหธรรมิก มาเห็นเรา ประพฤติบกพร่อง แล้วเขาก็มาแนะนำเรา ได้เห็นได้ยินหรือสงสัยก็ตามเนี่ย มาแนะนำเราแล้วก็อย่าไปขุ่นเคืองเขา อย่าไปโกรธอย่าไปขุ่นมัว หรือถ้าหากข้ามความโกรธความขุ่นมัวไม่ได้ เพราะว่าเรายังมีทิฏฐิมานะอยู่ในตัว ถือตัวว่าใครเตือนไม่ได้ ก็ให้ลดมานะทิฏฐิมาอยู่ในระดับที่ฟังได้ แล้วมันไม่ โต้ตอบเข้าไปเถียงเข้าไป หรือ ขยายออกมาทางกิริยาอาการทางระบบประสาทกล้ามเนื้อ เพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่พึงพอใจอ่ะ อย่าไปถึงขั้นขนาดนั้น ให้อยู่ในระดับที่เราข่มใจได้ที่เรียกว่าธรรมะ ข่มมันเอาไว้ คือข่มมันให้มันอยู่อย่าให้มันล้นออกมา แม้เราจะขุ่นมัวขัดเคืองก็ข่มเอาไว้ แล้วก็ ช่วงไหนที่ใจสบาย ก็มาพิจารณา ดูในสิ่งที่เพื่อนสหธรรมิกก็ตักเตือน ว่าเขาตักเตือน โดยธรรมไหมถูกต้องไหมเราเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่เป็นจริง เป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน ของเพื่อนสหธรรมิก เราก็ให้อภัยเขาซะอย่าไปขุ่นมัว แต่ถ้าจริง ก็ต้องขอบคุณเขา ที่เขาชี้ขุมทรัพย์ให้กับเรา แล้วก็รีบปรับปรุงแก้ไขกันซะ ทำอย่างนี้ประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับเราก่อนเป็นอันดับแรกคือใจมันจะสบาย มันจะปลอดโปร่งไม่ฟุ้งซ่านไม่ขัดเคือง ไม่ผูกพยาบาทไม่คิดเบียดเบียน เพื่อนสหธรรมิก และความรักในหมู่ คณะของเราในหมู่สงฆ์ มันก็จะแน่นแฟ้นเป็นปึกเป็นแผ่นเป็นหนึ่งเดียวกัน จากบุคคลคนหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งก็ไปถึงเพื่อนสหธรรมิกในอารามเดียวกัน เมื่ออารามของเรานั้นน่ะ มีความรักและปรารถนาดีกันอย่างแท้จริง มันก็จะขยายไปสู่อารามอื่น เพราะว่ากิตติศัพท์อันดีงามนี้ มันก็จะแพร่สะพัดไป หมู่คณะของอารามใดที่มีความรักและปรารถนาดีต่อกัน เราจะสังเกตได้ว่า สมาชิกในหมู่คณะนั้นมันสดใส อินทรีย์มันผ่องใส มันก็จะอยู่ในสายตาของพุทธบริษัทสี่และพุทธบุตรที่วัดอื่น ในอารามอื่น เมื่อเขาเห็นแล้วเขาก็จะได้ เกิดกำลังใจที่จะทำอย่างเราบ้าง จากอารามเราก็จะไปสู่อารามอื่น แล้วก็ขยายไปสู่ทั่วสังฆมณฑล แล้วก็ไปทั่วโลก นั่นก็คือเราก็จะมีส่วนในการ ทำให้พุทธบุตรทั่วสังฆมณฑล มีความเข้มแข็งในธรรมวินัย มีความรักและปรารถนาดีซึ่งกันและกัน รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นปึกเป็นแผ่น เมื่อพุทธบุตรเป็นปึกเป็นแผ่นได้ก็จะขยายไปสู่อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทสี่ก็จะมั่นคง เมื่อพุทธบริษัทสี่มั่นคง เป็นสังคมที่รักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ ซึ่งเป็นคำสอนที่มีคุณค่าและมีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ก็จะขยายไปสู่เพื่อนมนุษย์ ที่นอกบุญญาเขต และจากมนุษย์ ต่อต่อมนุษย์กันไปเรื่อยๆก็จะไปทั่วโลก และมนุษย์ซึ่งอยู่ในสายตาของเทวดาที่มีกายละเอียด ตั้งแต่ในระดับภุมมเทวาลุกขเทวาอากาศเทวา ก็จะโจทย์ขานกันต่อไป จนกระทั่งถึงชาวสวรรค์ชั้นต่างๆชั้นจตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตานิมานารดีปรนิมิตวสวดี แล้วก็จะขยายไปถึงพรหมรูปผม เราจะเห็นว่าจากการกระทำของเราเพียงรูปเดียว ต่างรักษา สิ่งนี้เอาไว้ นอกจากเป็นธรรมเนียมปฏิบัติและทำอย่างจริงจังแล้ว สามารถขยายไปถึงได้ทั่วภพทั้งสาม ภพทั้งสามคือกามภพรูปภพอรูปภพมีอยู่ทุกจักรวาล ที่เราได้ยินได้ฟังว่าแสงโกจักรวาลกับอนันตจักรวาล มันจะมีสายตาของท่านผู้รู้ ของแต่ละจักรวาลมองดูอยู่ ถ้าจักรวาลของเราซึ่งมีชื่อว่ามงคลและจักรวาล มีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ด้วยคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชีวิตที่สดใสในคำสอนของพระองค์ท่าน ก็จะขยายไปสู่จักรวาลอื่น แล้วก็จะต่อต่อกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่ใครๆไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็จะบังเกิดขึ้น ก้อนหินเพียงก้อนเล็กๆทิ้งลงมา กลางอากาศ ตกลงมาในกลางมหาสมุทร เกิดกระแสคลื่น จากคลื่นเล็กๆลูกนั้นน่ะมันก็จะค่อยๆไล่คลื่นลูกอื่นๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงฝั่งทั้งหลาย สิ่งที่เราทำความดีเพียงรูปเดียวนี้เนี่ยก็จะขยาย ไปทั่วทุกหนทุกแห่งตลอดทั้งแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล นี่คือสิ่งที่ มันสามารถเป็นจริงได้ ไม่ใช่เพ้อฝัน เพราะว่าการกระทำใดๆของเรานั้น ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับภพภูมิต่างๆทั้งสิ้น โดยที่เรายังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เลย และเราคาดไปถึงด้วยว่ามันจะเป็นอย่างนั้น วันใดที่เราได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย วันนั้นเราก็จะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อได้พูดในวันนี้นะจ๊ะ แม้ วันพรุ่งนี้จะบรรออกพรรษาแล้วตาม กิจของเรานั้นยังมีอยู่ คือกิจในการทำพระนิพพานให้แจ้ง เราจะรู้ตัวของเราเองว่า เราเน่ะ ผ่านพรรษาแห่งการบรรลุธรรมมา ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมถึงในระดับไหนจริงจังขนาดไหน ไม่มีใครที่จะรู้ดีเท่ากับตัวของเราเองนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงวันนี้วันสุดท้าย เรารู้แล้วว่าเป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรมของเราแล้วหรือยัง แต่เราได้ยินได้ฟังการบรรลุธรรมของบุคคลอื่น ที่มีทั้งภิกษุสามเณรอุบาสกและอุบาสิกาสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย ที่กระจายกระจายกันสู่ทั่วโลกนั่นแหละ แต่ว่าเราได้เป็นอย่างนั้นกับเขาบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายัง วันพรุ่งนี้ออกพรรษา ก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันต่อไป คำว่าพรรษาแห่งการบรรลุธรรมเนี่ย หลวงพ่อพูดสำหรับ ผู้ที่มาใหม่ ที่ยังไม่ค่อยจะเข้าใจอะไร แต่ผู้ที่เข้าใจอย่างดีแล้ว แม้เป็นพระนวกะพรรษาหนึ่ง ก็ถือว่าได้เข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว ออกพรรษาแล้ว ก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันต่อไป อย่าได้ว่างเว้นจากการปฏิบัติธรรม ทำไปจนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัยตัว ทำมันจนกว่ากิเลสอาสวะมันจะหมดสิ้นจากใจของเรา และทำไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมนะลูกนะ สำหรับพระนวกะ บางรูปลางานมา ได้ บวชเพียงช่วงสั้นๆ จำเป็นจะต้องลาสิกขากัน แต่หากสามารถอยู่รับกฐินได้ ซึ่งก็เพียงอีกไม่กี่วันเท่านั้นแหละ ก็ควรจะอยู่รับกฐินนะลูกนะ จะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ในการศึกษาเรื่องราว ที่เป็นกิจของสงฆ์ แล้วก็ ถ้าหากจำเป็นจะต้องลาสิกขา ก็ให้มีความรู้สึกว่า เราเนี่ยยังมีความอาลัยอาวรณ์ต่อผ้ากาสาวพัสตร์ ให้นึกอธิษฐานในใจหลังจากนั่งสมาธิแล้ว ว่าเราเนี่ยไม่อยากจะ พลัดพรากจาก ผ้ากาสาวพัสตร์นี้เลย แต่ว่าเราลามาได้ช่วงสั้นๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คิดในใจ ว่าสักวันหนึ่ง เมื่อเราหมดความจำเป็นในทางโลกแล้ว ให้กลับเข้ามาสู่เพศสมณะใหม่ และระหว่างที่อยู่ในทางโลก เราจะเป็นต้นบุญต้นแบบดีๆ ของชาวโลก ในฐานะได้ผ่านการบวชเรียนมาแล้วหนึ่งพรรษา อย่าให้กลายเป็นบุคคลที่ เราได้ยินคำอำเภยว่าบวชเสียผ้าเหลือง คือบวชมาแล้วพรรษาหนึ่งเนี่ย ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นของชีวิตเราเลย อย่าให้ใครหรือตัวเราเนะเกิดความรู้สึกอย่างนี้นะลูกนะ เมื่อ เราลาเพศสมณะไปแล้ว เราจะยังอยู่ในสายตา ของ เพื่อนมนุษย์อยู่ตลอดเวลาเลย ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ แต่หากเรารักษาศีลห้าเป็นปกติ ทุกวันไม่ให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว วันพระเราก็ถืออุโบสถศีล แล้วก็ไม่ขาดในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา รวมทั้งชักชวนคนมาสร้างความดีด้วย ถ้าหากทำอย่างนี้ได้ชีวิต ของเราจึงจะสมบูรณ์ แม้เราลาสิกขาไปแล้ว ก็เหมือนไม่ได้ลาสิกขาก็ยังเหมือนกับเราบวชทางใจ แต่กายภายนอกไม่ได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์เท่านั้นแหละ และแม้ลาสิกขาไปแล้วก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันต่อไป ส่วนผู้ที่ไม่มีความจำเป็นแล้ว ก็ขอให้ตั้งใจบวชกันต่อไป เพราะชีวิตใดๆในโลกนี้ แม้ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สู้ความเป็นสมณะไม่ได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ดังนั้นก็ขอให้ลูกๆทุกรูป ได้ นำสิ่งที่หลวงพ่อได้มาบอกเล่าสู่กันฟังนี้ไปพินิจพิจารณากัน วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนหยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆ ขออานุภาพแห่งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร บุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์คนยุง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ตลอดจนกระทั่งบารมีที่ได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมตลอดพรรษานี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมวิจารคิดรู้ของลูกทุกๆคน ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร จากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนจงเป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ ได้บรรลุให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ สิ่งใดที่เป็นข้าศึกต่อ การกุศลและพรหมจรรย์จงห่างไกล ให้มีแต่บัณฑิตนักปราชญ์เข้ามาใกล้ จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานั้น จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ